สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่เราก็มาทำสวนนี่ฮะ กลางเดือนจะมีอยู่สามหลังนะ ต้องตัดเดือนละสองครั้งนะ แต่หญ้าไม่ยาวนะฮะหน้าหนาวเนี่ย ตัดได้ง่ายฮะหญ้าไม่ยาว ส่วนมากจะเป็นใบไม้ นะครับ ก็ใช้เอ็นตีฮะ แล้วเครื่องก็สองแรง แล้วก็ สี่หนึ่งหนึ่งนะฮะรหัสรอบ รหัสเครื่อง รอบอยู่ที่หกพันรอบนะ วันนี้ตัดเครื่องเดียว กวาดคนหนึ่งเป่าคนหนึ่งฮะ หลังนี้ต้องทำระบบน้ำเพิ่มนะครับอ่า รอบบ้านนะมันจะ คนเก่าเขาใช้สายยางรถนะ แต่นี้จะทำ ทำเพิ่ม อันที่น้ำไม่ถึงไม่ต้องลาก ลากสายรถเพราะว่าเมื่อก่อนเขาจ้างคน รดน้ำต่างหากนะเขามาลดทุกวัน นะ เนี่ยพวกนี้จะไม่มีระบบน้ำนะ รอบบ้านนะ เนี่ย ผมต้องทำ ต้องเดินเข้ามา เดินระบบน้ำเข้า นะครับ เนี่ยไม่มี ในกระถางนี้ก็ไม่มี ส่วนมากในกระถางอาจจะแย่ครับเพราะว่า ตรงนี้ต้องลดบ่อย วันเว้นวันน่ะหน้านี้ฮะ ต้องลดวันเว้นวัน ครับ เนี่ย พวกนี้ต้องลดฮะ เนี่ยรถนี้ นะตายไปหนึ่งแล้ว แล้วเขาเขาเลิก เขาไม่ได้จ้างคนรดน้ำแล้ว ผมก็เข้า กลางเดือนครั้งสิ้นเดือนครั้ง ก็เดือนหนึ่งผมเข้าสองรอบ เราต้องหาคนรดน้ำนะฮะ ผมไม่ได้มาลดให้ทุกวัน ราคานี้ รดน้ำอีกต้องต่างหากนะเพราะผมต้องเข้ามาทุกวันลดให้ ค่าน้ำมูกน้ำมันอะไรมันก็มีด้วย เคยตีราคาไปแล้วแต่เขาบอกแพงก็ ผมก็ไม่ได้มาทำให้ มาผมก็ต้องมีค่าน้ำมันอีกนะค่าเสียเวลาอีก ก็ราคาไม่สู้ก็ ไม่เป็นไรผมก็ทำให้แค่เดือนละสองวัน กลางเดือนกับสิ้นเดือน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่อง เขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ